ดีน่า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 น่ารัก
เมื่อไหร่จะพูดภาษาไทยได้ฮะ พูดสื่อสารเนี่ยให้สวัสดีเจ้านาย
พ่อเองก็เพ้อเจ้อมันนะดีน่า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 น่ารักกินเยอะเลยเมื่อคืนดีน่าดีน่าดีน่า
ตกลงชอบฝรั่งกรอบหรือชอบ
ไม่หั่นไอ้ตรงขาวๆอะใกล้ๆเม็ดให้มัน แล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆมันก็กิน ก็ชิมแล้วมันหวานอยู่ ถ้าใกล้ๆเม็ดน่ะใช่ไหมคะดีน่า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 นี่เกาะอยู่นี่แหละ ดูดิ ดีน่าดีน่าดีน่าดูขาสิ ดีน่าลูกรัก Talk to ดีน่า EP 2 ตอนนี้จะตีหนึ่งเจ้าเป็นยังไงบ้างดีน่าลูกรัก เจ้าแข็งแรงสบายดีไหม วันนี้มีฝรั่งมะละกอ แล้วก็กล้วย กินผลไม้ด้วยนะดีน่าลูกรัก เดี๋ยวจะเอานมเม็ดให้กินนะดีน่าลูกรัก มีหนอนแห้งด้วย กินหนอนแห้งแล้วก็กินน้ำด้วยนะดีน่านะ ดีน่าลูกรัก จึ๊ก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 คุยดิ ปกติจะคุยจึ๊ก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 มีหนอนด้วงตัวใหญ่ แต่ว่าให้แค่นิดเดียวพอ1/3พอ เดี๋ยวจะจุกท้อง ดีน่าลูกรัก น่ารักไหมล่ะดีน่าของข้า อยากกลับบ้านไหมล่ะ ดีน่าลูกรัก วันนี้ Talk to ดีน่าแค่นี้ก่อนนะ สวัสดี บางที ดวงตาเธอคู่นั้น ก็ไม่รู้ว่า ลืมหรือหลับ หรือเปลือกตาปิดไม่สนิท หรืออายไลเนอร์ของเธอนั้นทำให้เธอดูน่ารักตะมุตะมิตะมุตะมิ แต่ตัวที่โค้งงอเข้าหากัน ตัวช่างอ่อนเหลือเกิน เธอเป็นนักยิมนาสติกมาก่อนหรือไม่ เราก็ไม่ทราบได้ เธอคือตัวเดียวนะเนี่ย เอาหัวมาไว้ที่ก้น ดีจัง เป็นหมอนได้ด้วย สุดยอด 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 น่ารักฟุดๆเลย ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ